นี่นะครับ เช้าๆนี้ก็เอาหนอนนกมาให้เม่นกินนะครับ เพื่อจะได้ให้นมลูกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดดูกัน โอ้ยลากถ้วยมากินนะในลูกเม่นครับ สองหน่วย สองตัวน้อยๆนะ ถ้าเกิดตอนเย็นหรือว่าอะไรเนี่ย ตอนมืดเนี่ยเขาจะให้นมลูกเขาอย่างเดียวนะ แต่เขาจะมากินอาหารตอนเช้านะ เนี่ยเขาจะลุกมาเห็นไหม ดูดิ ตัวเด็กน่ารักจังเลย ตัวเบลเลอร์ออกลูกสองตัวเองไง อ้วนตับเลยตัวเมีย ตัวเมียบ้านนี้เป็นไรออกลูกสองตัวเอง ผมมีตัวเมียสองตัวนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นขี้เรื้อนยังไม่เอาอันเนี้ยแต่ครั้งที่แล้วคลอดออกมาก็สองตัว เดินดื้อดื้อดื้อเดื้อดื้อดื้อโอเคครับ ก็ไม่อยากกวนเขาเยอะนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม